โอเคครับ เมื่อคราวก่อนเราพูดถึงเรื่องของ การแทรกสอดนะครับที่เกิดขึ้นจากการผ่าน แสงขนานนะครับ ไปยัง ช่องเปิด เล็ก2ช่อง นะครับ S1 กับ S2 นะครับ ซึ่งจะทำให้แสงที่ออกมาจากช่องเปิด S1 กับ S2 นี้นะครับ เป็นแสงอาพันธ์ นะ ตรงนี้เป็น แสงอาพันธ์ นะครับ ซึ่ง เมื่อมันไปตกที่ฉากเราก็จะสามารถสังเกตเห็น ลวดลายการแทรกสอดเกิดขึ้นได้นะครับ รูปนี้เป็นภาพถ่าย นะจาก ลวดลายการแทรกสอดที่เกิดขึ้นจากช่องเปิดคู่ นะฮะในลักษณะนี้ นะครับซึ่งจะเห็นว่า ตรงตำแหน่งที่ มีการแทรกสอดแบบ เสริมกันเนี่ยนะครับก็จะเห็นเป็น แถบสว่าง นะครับ ตรงนี้คือ มีการแทรกสอดแบบเสริมกัน ใช่ไหมครับ ในขณะที่บริเวณที่เป็น แถบมืดๆตรงนี้ นะฮะ ก็คือเกิดการแทรกสอดแบบ หักล้างกัน นะครับ ตรงกลางระหว่าง จุดที่เป็นแถบมืดกับแถบสว่างก็อาจจะเป็นการแทรกสอดแบบเสริมกันบางส่วนหรือหักล้างกันบางส่วน เพราะฉะนั้นในที่นี้จะเห็นว่าก็จะเกิดมี การแทรกสอดแบบ เสริม นะ แบบเสริม แล้วก็หักล้าง นะครับแล้วก็เสริมแล้วก็หักล้างแล้วก็เสริมแล้วก็หักล้างอย่างนี้สลับกันไปนะเป็นลักษณะของการแทรกสอดที่เกิดขึ้นจาก ช่องเปิดคู่ ครับ ทีนี้เราลองมาดูการวิเคราะห์ในรายละเอียดต่อไปนิดนึงว่าเราจะ คำนวณได้ไหมว่าตรงตำแหน่งไหนเป็นตำแหน่งที่เกิดการแทรกสอดแบบเสริมและตรงไหนจะเป็นเกิดการแทรกสอดแบบหักล้างกัน ครับ เราสามารถคำนวณได้นะครับอย่างที่เราพูดไปก่อนหน้านี้แล้วว่าการแทรกสอดแบบเสริมหรือหักล้างเนี่ย คือตำแหน่งที่เกิดการแทรกสอดจะเป็นแบบเสริมหรือหักล้างเนี่ยมันขึ้นกับ สิ่งที่เราเรียกว่า ความแตกต่าง ของ เส้น ทาง เดินแสง นะครับ ความแตกต่างของเส้นทางเดินแสง นะ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าณจุดที่เกิดการแทรกสอดกันเนี่ย เส้นทางเดินแสงเนี่ย เป็นเท่าไหร่ นะครับเส้นทางเดินแสงณตำแหน่งที่ เราพิจารณาเนี่ยเป็นเท่าไหร่ เราก็จะบอกได้ว่าณตำแหน่งนั้นเนี่ยเกิดการแทรกสอดในลักษณะไหน นะครับ ทีนี้ เราลองมาดูรูปนี้ นะครับดูรูปนี้ รูปนี้แสดงเส้นทาง นะฮะเดินแสง ที่แสงจาก S1 ตัวนี้นะครับและ S2 นะ เคลื่อนที่มาแล้วมาแทรกสอดกันณจุด P นะครับ ให้ช่องเปิด S1 กับ S2 เนี่ยอยู่ห่างกันเป็นระยะเท่ากับ d นะครับอยู่ห่างกันเป็นระยะเท่ากับ d นะ ระยะทางจาก S1 ไปถึง P นะครับ ระยะทางจาก S1 ตัวนี้ ไปถึง P นะครับมีค่าเท่ากับ R1 นะมีค่าเท่ากับ R1 ในขณะที่ระยะทางจาก S2 ไปถึง P มีค่าเท่ากับ R2 เพราะฉะนั้นความแตกต่างของเส้นทางเดินแสงในกรณีนี้นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ ความแตกต่างของ R1 ลบ R2 นะครับ ถ้า R1 ลบ R2 เป็นจำนวนเท่าของความยาวคลื่น ก็จะเกิดการแทรกสอดแบบ เสริมกันใช่ไหมครับแต่ถ้า R1 ลบ R2 มีค่าเป็นจำนวนเท่าครึ่งของความยาวคลื่น ก็จะเกิดการแทรกสอดแบบหักล้างกัน ทีนี้ เราจะ คำนวณความแตกต่างของเส้นทางเดินแสงได้อย่างไร นะ ในกรณีที่เราจะ พูดถึงในที่นี้เนี่ยนะครับ เราจะพิจารณากรณีที่ d เล็กมีค่าน้อยกว่า d ใหญ่มากๆในที่นี้ d ใหญ่นะครับ ตัวนี้ คือระยะห่างจากแนวของช่องเปิด มาถึง ฉาก นะครับ คือระยะห่างจากแนวของช่องเปิดมาถึงฉาก ครับ ก็คือ t ตัวนี้ เพราะฉะนั้นในกรณีนี้เราจะพิจารณาในกรณีที่ระยะห่างระหว่างช่องเปิดมีค่าน้อยกว่า ระยะจากช่องเปิดถึงฉากมากๆ ถามว่า เราจะ พิจารณาในกรณีนี้ไปเพื่ออะไร นะครับ เหตุผลที่เราพิจารณาในกรณีที่ d ใหญ่ นะครับ มีค่ามากกว่า d เล็กมากๆเนี่ยก็เพราะว่า สมมติเราพิจารณา นะ ช่องเปิด นะเราพิจารณา ช่องเปิด 2 ช่องนะครับ S1 กับ S2 ใช่ไหมแล้วฉากอยู่ที่นี่ นะฉากอยู่ที่นี่ จะเห็นว่าถ้าเราลากเอาเดี๋ยวนี้สลับกัน นะ เปลี่ยนนิดนึงตัวนี้เป็น S2 ตัวนี้เป็น S1 จะเห็นว่าถ้าเราลากเส้นจาก S1 และ S2 ไปถึงจุด P เราก็จะได้แบบนี้ นะครับ ทีนี้ ถ้า เรา ขยับฉากออกไป นะฮะตรงนี้เป็นช่องเปิด S1 S2 ทีนี้เราขยับฉากให้อยู่ห่างออกไป เช่นให้ฉากที่นี่ นะแล้วเราลากเส้นจาก S1 ไปและ S2 ไป นะฮะ จะเห็นว่ามุมนะฮะสมมุติเราบอกมุมตรงนี้เราเรียกชื่อว่าเป็นมุมฟรี นะครับ จะเห็นว่า เมื่อเราให้ฉากออกห่างไปจากแนวของ S1 และ S2 นะฮะ จะเห็นว่า ยิ่ง นะฮะฉาก อยู่ ห่าง ออกไป ยิ่งฉากอยู่ห่างออกไปเนี่ยนะครับ มุมฟรี จะยิ่งมีค่าเข้าใกล้ศูนย์ ใช่ไหมครับ ซึ่งหมายความว่าเมื่อยิ่งฉาก อยู่ห่างออกไปเท่าไหร่ นะครับ แนวเส้น S1 P ก็จะ ยิ่งนะ ประมาณ ได้ ว่า ขนาน กับ แนวเส้น S2P ใช่ไหมครับ ความหมายในที่นี้ก็คือว่า ถ้า D มีค่าห่างมากๆนะฮะ ก็คือถ้า D มีค่ามากกว่า D มากๆเราจะได้ว่า นะ S1P จะประมาณได้ว่าขนานกับ S2P นะครับ ทีนี้ ถ้า โอเค เรา ถือว่า S1P ขนานกับ S2P นะครับ คือถ้าเราบอกว่าเพราะฉะนั้นถ้าพี่นะตัวนี้ ถ้าถือว่า ในกรณีที่ D มีค่ามากกว่า D เล็กมากๆเนี่ยนะครับ แล้วเราถือว่า S1P นะครับขนานกับ S2P นะมันจะเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือถ้าเราลากเส้นคราวนี้ถ้าเราลากเส้น นะฮะ ตรงนี้ S1 นะแล้วก็วิ่งไปหา จุด P ที่อยู่ที่ไหนสักที่หนึ่ง นะครับ แล้วตรงนี้เป็น S2 แล้วมันก็วิ่งไปนะครับ อย่างจุด P ซึ่งอยู่ห่างไปมากๆเนี่ยนะครับ ระยะห่างระหว่าง S1 กับ S2 มีค่าเท่ากับ d เล็ก ถ้ามุมที่ S1 กับ S2 ทำกับแนวตั้งฉาก นะ บอกว่าตัวนี้เป็น แนวตั้งฉาก นะ มุมตรงนี้มีค่าเท่ากับ สมมติเราบอกว่ามุมตรงนี้มีค่าเท่ากับ ซีตา นะครับ ลากเส้นสมมติว่านี่คือลากเส้น S1 กับ S2 นะครับ จะเห็นว่า ถ้าเราลากเส้น ในแนวนี้ลงมานะ ตรงนี้คือ ความ แตกต่าง ของ เส้นทาง เดินแสง ใช่ไหมครับ ตรงนี้คือความแตกต่างของเส้นทางเดินแสง ซึ่ง ถ้าดูจากรูปนี้นะฮะ เส้นที่ลากลงมาตัวนี้ตั้งฉากกับแนวของ แสงนะครับ โดยใช้ ผลทางเรขาคณิตง่ายๆนะครับ จะเห็นว่ามุมตรงนี้คือมุม ซีตา นะครับ ถ้ามุมตรงนี้คือมุมซีตามุมนี้บวกมุมนี้ได้ 90 ในขณะเดียวกันนะฮะถ้าเราลากเส้น นี้มานะฮะ จะเห็นว่ามุมนี้เป็นมุมเดียวกัน นะครับ เดี๋ยว จะเห็นว่า มุมนี้ เป็นมุมซีตาใช่ไหมครับ เสร็จแล้วมุมซีตาบวกมุมตรงนี้ จะได้ 90 องศา แต่ในขณะตรงนี้เป็นมุมตรงกันข้าม นะตรงนี้เป็นมุมตรงกันข้ามกันอยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะได้ก็คือ มุมตรงนี้ จะต้องมีค่าเท่ากับซีตาด้วย เมื่อมุมตัวนี้มีค่าเท่ากับซีตาเราจะได้ว่าความแตกต่างของเส้นทางเดินแสงจะมีค่า เท่ากับ d sin ซีตาใช่ไหมครับ ถ้าเราดูรูปสามเหลี่ยม ถ้าเราดูรูป สามเหลี่ยมตรงนี้ สามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ ด้านตรงข้ามมุมฉากยาวเท่ากับ d นะฮะ <coughs> ด้านตรงข้ามมุมฉาก ยาวเท่ากับ d ตรงนี้คือมุมซีตาเพราะฉะนั้นด้านนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ d sin ซีตานั่นเอง เพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้ ความแตกต่างของเส้นทางเดินแสงแล้วว่ามีค่าเท่ากับ d sin ซีตา